สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมนะครับเบนเบนครับผมมีเมนูแซ่บๆมาฝากเช่นเคยครับผม เมนูมื้อนี้ ก็แจ่วฮ้อนครับ มื้อนี้มีแจ่วฮ้อนนะครับผมแจ่วฮ้อน เนื้อสดๆหมูสดๆครับผมนี่ครับ แล้วก็มีผักนี้ขี้เกียจไปซื้อตลาดครับผมก็เลยไปซื้อที่ โลตัส นะครับผมดูหม้อของเราครับปิกนิกครับผมขี้เกียจดังไฟนะครับก็เลยใช้แก๊สปิกนิกครับผม มาเลยพี่น้อง แซ่บๆนำกัน นี่ครับผม กับข้าวมื้อนี้ครับ นี่ครับน้ำร้อนเดือดๆเลยครับผม เราใส่ผักเข้าไปก่อนครับ เห็ด ไปไต้มาครับผมเห็ดไปไต้มานะครับไต้มาที่ ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง ใส่แค่นี้ก่อน ตามมาด้วยผักบุ้ง ครับพี่น้อง โอ้ผักบุ้งกระจาย ใส่แครอทเข้าไปวัน โรยแครอทครับ นี่ครับใส่เห็ดเข้าไปอีกนิดนึงครับผม ทีนี้ครับเราก็มาใส่เนื้อใส่หมูครับ แจ่วฮ้อนครับผมแจ่วฮ้อนมาเด้อ แซ่บๆครับผมน้ำจิ้มรสเด็ด สูตรเบนเบนไปซื้อมา ที่ร้านค้า นี่ โอ้หอม หอมครับพี่น้อง ใส่เส้นเด้อพี่น้องใส่เส้น เส้นนี้มีทั้งเส้น หมี่ครับผม แล้วก็เส้นยึกยัก เบื้องเส้นยึกยัก แล้วเราก็ จิ้มมันลงไปครับ จิ้มจุ่มสิเพราะว่า เขาบอกว่าจิ้มจุ่มเป็นบ่พี่น้องเขาก็ปิดฝาไปเลยครับเห็นมันสุกกัน แล้วเราสิปิดฝาเนี่ยเขาก็ดมมันไปก่อนครับ ดมมันไปก่อน โอ้ปิดบางครั้งนี่ก็เปิดอีกแล้ว อยากสุกบ่สุกก็สร้างมันเถอะ เนื้อมันคงสุกอยู่ดอกขนาดซอยจุยังกินเนาะพี่น้องเนาะ ซอยจุดิบๆเขายังกินเลย อันนี้ด้านน้ำเดือดบุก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 เลยเนาะ ยอด แซ่บ แซ่บอยู่เลยล่ะ คนก็น้ำลายแตกหมดแล้ว ผู้บางคนก็น้ำลายแตกหมดแล้ว เห็นเขากินงอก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 เนาะ กลืนน้ำลายกึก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 หมดแล้วผู้บางคนไหม บ่เลยว่าให้ท่านผู้ชมเด้อ ว่าให้คนบางคน ยามใดกูสิได้กินยามใดกูสิได้กินเนาะครับ เชิญกินได้เลยครับพี่น้องแซ่บๆนะ หอมเหลือเกินพี่น้อง ใส่เข้าไปอีกแล้วพี่น้อง ใส่เนื้อเข้าไปอีก เนาะ ชิวๆครับวันนี้บรรยากาศไม่ต้องไปกินที่ร้านครับชิวๆนั่งกินอยู่ ชิวๆนั่งกินอยู่ที่ ห้องครับผม วัตถุดิบ อุปกรณ์เครื่องมือการจงการกินนี่มีหมดครับผมจะกินหมูกระทงกระทะก็มีครับวันนี้เปลี่ยนเมนูมากิน แจ่วฮ้อนหม้อดินแต่ไม่ได้ดังไฟครับผม เป็นเตาแก๊สปิกนิก เปลี่ยนบรรยากาศครับผม แซ่บๆนำกัน ถ้าไปกินข้างนอกก็ขี้เกียจวุ่นวายครับผมคนเยอะ เรากินอยู่ห้องอาบน้ำนอนสบายใจครับแม่นบ่พี่น้อง แต่ผู้ใดเบิ่งฮอดนี่ตอนนี้ก็ ตอบว่าแม่นเด้อ คอมเมนต์มาเลยครับว่าแม่น นี่ครับแซ่บๆ คอมเมนต์มาเลยนะครับว่าแม่น ข้าวโพดพี่น้อง แซ่บเป็นตะนายครับ ส่วนเนื้อส่วนหมูก็ใส่มันเข้าไป เห็นหน้าที่แล้วมั้ย หน้าที่แล้ว สต๊อปไว้ก่อนเดี๋ยวกินคำนี้ สดๆครับพี่น้อง สดๆ สดๆครับพี่น้องนี่ครับ แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ ยอด สุดยอดพี่น้อง แจ่วฮ้อนครับแจ่วฮ้อนเตาปิกนิก ใส่เห็ดเข้าไปอาญะเลยครับพี่น้องว่าหันนี่ครับ ข้าวโพดนี่ก็สุกละสุกไว้กินก่อนนอนข้าวโพด เบิ่งครับเบิ่ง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 ควันออกหุนๆเลยครับฮ้อนๆครับ ผู้ใดเมานี่แห้งมานี่ สร้างพี่น้อง ก็คือเถาะสร้าง แซ่บคัก เส้นยึกยักครับ เส้นยึกยักรวมเห็ดรวมผักครับผม แซ่บเหมือนกันครับพี่น้องผู้ใดไปกินข้าวแลงมาเด้อพี่น้องเด้อ ใครยังไม่กินข้าวแลง มากินนำกันเด้อ ใครยังบอกกินข้าวแลงมาอร่อยอร่อยด้วยกันครับ บ่คือเถาะผมก็เว้าลาวบ่เก่ง เว้าไทยก็บ่เก่งครับผมสุดท้ายแล้วเว้าหยังก็บ่เป็นเลย กินได้อย่างเดียวแซ่บๆ สุดยอด จานนี้เราปิดเลยเนาะ หมูเป็นตับกับเส้นยึกยัก ว้าย พี่น้องสุดยอดแซ่บคัก หมดแล้วครับหมดแล้วหมดเลยโอ้ แน่นเป็นแน่นพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปเบิดจานเลยครับ นี่ กับบ้วยบ้วยลงไปครับ มาเด้อผู้ใดบ่ทัน สันเข่า ใส่ผักเข้าไปครับ ใส่ผักเข้าไป ใส่ลงไปให้หมดเลยครับ รับรองว่า แซ่บ น้ำจิ้มรสเด็ด ผักกาดผักบุ้ง แอน แครอท นี่ครับมาเด้อพี่น้องมาเด้อแซ่บๆเหมือนกันครับ บ๊วยลงมีนี่หมดเลยครับ เกลี้ยงคอนร้อนบานนี่ จุ่มลงไปบาน ครับ โอ้น้ำเดือดครับ สดน้ำร้อนๆเด้อพี่น้องเด้อ น้ำซุปนี่รสเด็ด แซ่บ แซ่บเติบอยู่พี่น้อง โอ้ นี่ครับ เนื้อบัวๆเลยครับ คำบุโบ้จักบาทพี่น้อง แซ่บเหมือนกัน สุดยอดครับผม แซ่บมากครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาแจ่วฮ้อนหม้อดินแซ่บๆมาฝากนะครับสำหรับคลิปหน้าแล้วก็ติดตามดูว่าจะมีเมนูอะไรเด็ดๆมา ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับยังไงก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเบนๆด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับ